สวัสดีค่ะ มาอยู่กับน้องกล้วยหอมค่ะ วันนี้พ่อควานพาน้องกล้วยหอมออกเดินเล่นค่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เป็นไรร้องเป็นไร ฮะ
เข้าบ้านอยากเข้าบ้าน
อยากเข้าบ้าน
เดินสามรอบ
อู้ ได้กี่รอบแล้วนี่หอม ได้กี่รอบแล้ว เออ อู้ อู้ อู้วิ่งนำแม่ใหญ่เลยค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ดูค่ะ อุ้ย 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 กล้วยหอมเดินอะไรไวแท้ลูก สโลนี้ สโลนี้ ช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อย โอ้ โอ้ โอ้ย ยิ่งเห็นแม่ควานอยู่ข้างหน้า ยิ่งวิ่งตามใหญ่เลยค่ะ เบาๆ เบาๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อุ้ย อุ้ย แม่ควานไม่ทันแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ค่ะ เดี๋ยวจะพาน้องกล้วยหอมไปอาบน้ำนะคะ นู่นพังกระบินนู่นค่ะ พังกระบินก็พอพังกระบินค่ะ ตอนนี้กำลังระวินระเวียอยู่เลยค่ะ จะไปอาบน้ำตรงไหนนี่
ไปทางเขาเลย
<laughs> จะวิ่งตามผู้บ่าว
ไปอีกรอบนึง
อะไรอีกรอบนึงบ่ เดินอีกรอบนึงบ่ จะไปทางไหน
เดี๋ยวไปกินต้นไผ่ครับ
มาเกย อะไรมันจะระวินระเวียแท้ เอา เอา ไปกินต้นไผ่อยู่ตรงไหน
ดูดูจะดันไปหาเขาดิ
โอ้ย จะดันไปหาคุณยายค่ะ
ต้นคุณยายตี
<laughs> ดูค่ะ ดูค่ะ เดินก่อนคุณแม่เลยค่ะ โอ้ย แม่ควานเดินไม่ทันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันตรงที่น้องพักกินต้นไม้นะคะ กินติน กินต้นไผ่ค่ะ แวะกินน้ำ แวะกินน้ำบ้านยาย
ไทยเนี่ย
เอา พา พาพ่ออิ๋ว พาพ่ออิ๋วมุดป่าไผ่ค่ะเนี่ย ดูเอา โอ้ คุณแม่ยิ่งรักกินใหญ่เลยค่ะ คนข้างล่างก็ระวินระเวียอยู่ค่ะ ดูดู เอา <laughs> ไหน แม่ยิ่งรักพาเข้ารัง รังมดแดงตรงไหนพ่อ โอ้ ตรงนู้นบอก <laughs> อู้ อะไรอย่างนี้ เออ แม่ก็กำลังแซบเลยลูก เอา เอาหอมจะพาแม่ทางไปทางไหนนี่
ไปไปต่อ
ไปต่อ โอ้ พ่อควานจะพาเดิน ทุกเช้าเลยค่ะ เดินทุกวันค่ะ เช้าเย็นค่ะ
เจอรังมดแดง
เออ เออ ตรงนั้นบอก พาเข้าตรงนั้นบอก <laughs> พา พาเข้าหลังหมดแดงตรงเนี่ย ต้นคอย ไปแล้ว โอ้ยแวะทั่วเลยเนาะ โน่นค่ะมาแล้วค่ะรอบที่สี่ค่ะโอ้โอ้วิ่งใหญ่เลยค่ะ โอ้อยากอาบน้ำแล้วเดี๋ยวพ่อพามาอาบน้ำค่ะโอ้ย หูกลางมาเลยค่ะอึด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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อู้อู้อู้กล้วยหอมอยากอาบน้ำค่ะตอนนี้กล้วยหอมอยากอาบน้ำ ค่ะไปดู กล้วยหอมอาบน้ำกันดีกว่าอุ้ยอะไรนะน้ำกระจายเลย เห็นตื้อเต๋ อืม คึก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  ถอยอ่า จะไปทางไหนนี่ โอ้ มีการอ้อมมาทางนี้ค่ะ
ถอย ถอย
อื้ออะไรนี่ อ้อมอ้อมถังน้ำเลยค่ะตอนนี้ อาบน้ำก่อนโอ้สาดมาโดนแม่ควานแล้ว แม่ควานอาบน้ำแล้วเด้อ โอ้ โอ้
ถอย
เอาจะพากันไปไหนอีกนะ โอ้แม่กับลูกนี่พอๆกันเลยค่ะ
อะอะ
ซิเจกี่ไฮ เอาเอาเอา อู้
มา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 เฮ้ย
จะไปไหนอีกโอ้โห <laughs> พ่อ พ่อหันตามเหนื่อยแล้วเด้อ มันจะเสร็จง่ายไหมนี่อาบน้ำนี่เอาวนวนมาคืนแล้ว
มามามา
โอ้ เอา เอา เอายังไงนี่ มันจะเสร็จไหมนี่หอม
ถอย
อู้คุณแม่ก็หิว
ถอยมา
พูดทำไมมันระวืนระเวียจังเลยค่ะ
เฮ้ยเด็ดดังก็
ไม่เสร็จ
ไปกินตะเวีย
<laughs> ระวืนระเวียค่ะ <laughs> พออิวบอกว่าระวืนระเวียค่ะ ดูค่ะ ระวืนระเวียจริงๆค่ะ โอ้ดูค่ะ ยังไงนี่จะไปทางไหน จะไปหาคุณยายบ่ อู้อู้อู้แซงเอาแซงแม่ควานไปแล้วค่ะ อู้อยากกลับบ้าน
อยากเข้าตะคอกเลย
อยากกลับบ้านบ่ อู้หอมเหนื่อย หอมอยากกลับบ้านแล้วอู้ อ่ะหมุนก่อนหมุนก่อนรอบนึง ไอ้ยา แม่กับลูกนี่พอๆกันเลยค่ะ โอ้ย ไม่มีคำบรรยายเลยค่ะ กับกล้วยหอมนี่ อ่า ถึงบ้านแล้ว สงบสติอารมณ์ได้หรือยัง ถึงบ้านแล้ว <laughs> อ่ะสงบสติอารมณ์ยังไม่ได้ค่ะ ยังคึกอยู่ เออ สับบังเอก
เนี่ย
เหนื่อย
ฟาดน่ะเหนื่อย
<laughs> พออิวเหนื่อยค่ะ ตอนนี้พออิวเหนื่อยแล้ว พออิวบนนั่นเหนื่อยแล้ว ลูกสาว
ไปรอบแรกวิ่งเลยอะ
วิ่งเลยบอกวิ่งทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ นี่อ่ะ
แต่ว่า สามรอบสี่รอบก็อยู่
อ๋อ รอบแรกวิ่งเลย
แรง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 มันเยอะ
รอบสองรอบสามไปแรงค่อยหมด โอ้ไม่หมดเด้อดูบะ เออ อุ้ย
เป็นยังไง เหนื่อยหรือยัง
ยังสง ยังสงบสติอารมณ์ยังไม่ได้ค่ะ ยังคึกอยู่ยังคึกอยู่
แม่ไม่แส เอ๊ะ
โอ้เนาะกว่าจะแกะเชือกได้
เชือกยาวเชือกยาวไม่กล้ายังยังไม่กล้ามัดยาวเดี๋ยวพันขาแม่
อ๋อมันยัง
มัดสั้นๆก่อน
สั้นๆก่อนเดี๋ยวมุดใต้ท้องแม่
ไม่งั้นมุดใต้ท้องพันขาแม่ก็ไปไม่เป็นนี่
อ่า อ่า แม่ก็แม่แม่มือใหม่ด้วยเนาะ ต้องค่อยๆหัดค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องน้องกล้วยหอมด้วยค่ะ
ละเอาละ
อาเปาะสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เจอกันไลฟ์หน้านะคะ
โอ้ยไปกิน